วิ เออมาดิ เอ้ย
I'm special enough to be the chosen one.
สวัสดี ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะคลิปนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วกับเกม Free Fire ค่ะหมวด สี่ วี สี่ วันนี้จะมาไต่แรงกันนะคะ ออกตัวเลย มากับปืนพกคู่นะคะ เอ้ยอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันเอ้ย ติดอะไรอ่ะ ของเราบักเหรอ ศพแรกผ่านไป โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปช่วยเพื่อนก่อน อืม มาสิ มาสิอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ย มาดิมาดิ เฮ้ย เฮ้ย เออมาดิ เฮ้ย ยิงหัวเลยโอ้โห
I don't give up.
ต้องกราบขอโทษเพื่อน จริงๆ ค่ะ
Not how you win a race.
ตกใจเหมือนกันทุกคน ยิงหัวฉันเลยฉันแบบเป็นฝ่ายยิงอัดตัวนะคะ ถนัดยิงอัดตัว ฮ่า มามามาแก้ตัวแก้ตัว แก้ตัวเนสหนึ่ง ขอแก้ตัวขอแก้ตัว โอ้โหทุกคนแบบยิงหัวแบบ ยิงหัวล้มทีเดียวเลย เฮ้ย นั่นแน่ แน่ไปไหนจ๊ะ อย่ายิงฉันอุ๊ย มาสิ ยอมตายเลยเหรอ มา มา อุ๊ย อยู่ไหนละ อุ๊ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ โปปะเนี่ย แม่นเกิน จริงจัง
I don't give up. That's not how you win a race.
เขาแม่นมากค่ะทุกคน แม่นจนน่าตกใจ ขอดูหน่อย โอ้ ไม่ตายเลยด้วย เบอร์สี่เราก็ออกอ่ะทุกคน เฮ้ยเขา เขาโปกหรือเปล่า วี อย่างนี้เราก็เอาชนะเขาไม่ได้เลยดิ อุ้ย ทุกคนน่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน อุ้ย ตึงจัดอะ อุ้ย อือหือ เขาเก่งเกินอ่ะ หรือเราอ่อนก็ไม่รู้
I don't give up. That's not how you win a race.
เอาละทุกคน สี่ศูนย์มาเยือน เราจะทำยังไงดี แพ้แน่เลย อี พี นี้ค่ะทุกคน สงครามไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ลองใจเย็นๆ อุ้ย
Thanks.
โอ้โหเพื่อน เงียว โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แพ้ทุกคนเต็มที่แล้วจริงๆ <laughs> เสียดายแต่ได้ เอ็ม วี พี เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย